รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลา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 
โอ้หลังนี้ฮ่องเต้
แน่ใจนะ
ชัวร์ เอานะ พี่สกรีนเจ้าของบ้านมาเรียบร้อยแล้ว ทำงานง่ายจ่ายไม่อั้น เต็มเต็ม
โอ้โหอย่างนี้ก็รู้จักกับเจ้าของบ้านดีอะเด็
อย่างอะ
คืออะไร
ยังไม่เคยเจอเลยให้กุญแจมาแล้วด้วย
ไว้ใจกันง่ายอย่างนี้เลย
โอ้ยสบายพี่
นี่เขาให้มาซ่อมอะไรเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ไม่ซ่อม วันนี้มาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ต้องมายังไงฮ่องเต้ก็ต้องมา เพราะพี่รับตังค์เข้ามาแล้ว
รับตังค์มาแล้วด้วย
รับตังค์มาแล้ว
พี่วันหลังจะรับงานอะไรปรึกษากันบ้างดิไม่ใช่แบบรับแล้วรับแล้วแล้วก็เรียกผมมาอย่างนี้ดิเดือดร้อนด้วย
ฮ่องเต้พี่จะมาติดตั้งทำน้ำอุ่นนะ
ไม่ต้องบอกตอนนี้ เอาไม่เป็นไรถ้างั้นช่วงช่างเล็กวันนี้ขอเสนอวิธีการติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นในบ้านครับผม พี่บ้านไปไหนอะ
เข้ามาสิ ไม่ต้องล็อกประตูด้วย
เอ้าทำไมอะ
เดี๋ยวลูกชายเขาเข้ามา
อ๋อเออ อ่าฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ที่โจร ทำท่าอย่างก็โจร
นี่ คือเจ้าของเขาเพิ่งย้ายมาจากเมืองนอกเมืองนารู้สึกว่าจะเป็นเมืองหนาว
รัสเซียอย่างนี้เหรอ
มั้งแล้วเขาก็เอาลูกเขามาอยู่แล้วคราวนี้เขาเป็นคนรักลูกเขามากพี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาก็บอกว่า
หนาว
ลูกชายเขา ผมร่วง
โอ้
สุขภาพไม่ค่อยดี
เฮ้ยเดี๋ยวรู้มาเหมือนกันว่าน้ำอุ่นเวลาอาบเนี่ยมันทำให้เลือดลมไหลเวียน บางทีถ้าเลือดไหลไปเลี้ยงหนังศีรษะโอ้โหโอ้โหฟึ่มฟึ่มฟึ่ม
โอ้โหกลัว สงสัยเขาก็เลยโอ้โหโทรจุกจิกวุ่นวายเขาบอกว่าต้องทำให้ดีต้องทำให้เนียน
ช่วยได้ เนียน
ต้องทำให้เนียบ
ไม่ต้องห่วงนะช่างประจำบ้าน
ไปลุยให้หน่อย เอาสิรับตังค์มาแล้วนี่
เฮ้ยนี่ไงพี่เขาเดินสายไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
โอ้ อ๋อ
โครงการโดยปกตินะครับถ้าเกิดว่าเป็นโครงการที่เขารับผิดชอบหน่อยเขาเดินสายไว้อย่างนี้เลย
อืม
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องมาเดินสายเองเนี่ยผมแนะนำให้เรียกช่างดีกว่านะฮะเพราะว่าระบบสายภายใต้ฝ้านี่เยอะแยะเหลือเกินงานไฟนะฮะสายในเป็นสายในเดินมั่วเดี๋ยวผิดช็อตตายอีกนะฮะก็เดินเขาเดินสายไว้ให้ก็ดีติดได้เลยใช่ครับ
อืม ก็สะดวกดี นี่ไง
แฮก
อย่าเพิ่งเปิดดิ
อะไรก็ลงน้ำไงได้
น้ำไหลดี
นี่น้ำกระฉูดเลย
นี่พี่ซื้อมาแล้วนี่
นี่โอ้โห
นี่จัดของดีมาเลย
เครื่องทำน้ำอุ่นนี้มันจะแพงจะถูกนี่ขึ้นอยู่กับประมาณ
ครับ
2-3 ปัจจัยด้วยกันนะฮะ
ยังไงฮะ
เรื่องแรกเลยคือวัสดุถามว่าวัสดุนี้แตกต่างกันยังไง ด้านนอกนี่เป็นแค่เคสนะฮะไม่เกี่ยวนะครับที่แพงมันอยู่ข้างในนี่ตัวที่สำคัญที่ทำให้น้ำอุ่นได้ก็คือหม้อต้มนะครับเพราะฉะนั้นตัวหม้อต้มนี่แหละที่ทำให้ราคาต่างกัน
ไอ้ข้างในอะนะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะแกะดูกันแต่ว่าตอนนี้มาอธิบายก่อนหม้อต้มเกรดที่ดีที่สุดนะครับก็คือหม้อต้มทองแดงนะฮะเพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยเขาเรียกว่า stable แล้วก็ต้มได้ดีแล้วที่สำคัญอายุการใช้งานนี้นานมากๆเลยนะฮะอย่างที่สองคือเป็นแบบนี้เป็นขดลวดมาต้มน้ำอย่างนั้น
อ๋อ ที่มันเหมือนลำไส้ใหญ่
อย่างนั้นอุณหภูมิไหล
อ๋อ
น้ำจะร้อนขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้ก็ราคารองลงมาอย่างสุดท้ายก็คือหม้อต้มพลาสติก
อืม
เป็นพลาสติกทนร้อนแต่ว่าก็อย่างที่รู้เป็นพลาสติกไงมาเจอความร้อนนี้ การใช้งานอาจจะไม่ได้ยาวนานมากแต่ว่าไม่ยาวนานมากนี่ก็บางบ้านใช้แบบดีๆก็เป็น10
อืม
ปีเหมือนกัน
ครับแป๊บแป๊บแป๊บ ครับ ครับ กำลังติดครับ อ๋อเดี๋ยวลูกเข้ามาครับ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 
จะมาแล้วเหรอ
ยังเขาโทรโอ้โหโทรมาถาม
โอ
พี่ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
้ ก็จ้างกันนะแต่ไว้ใจกันหน่อยอะ
เออ
ทำเลยแล้วกันอ้าว
เอาดิ
เดี๋ยวต้องใช้สว่านพี่เราต้องใช้สว่านเจาะกระแทกนี่มันเห็นไหมตรงนี้จะมีที่เป็นรูที่ใช้แขวนตัวสกรูเนี่ย
ครับ อ่า
นะแขวนกับสกรูเนี่ยมันนาฬิกาแขวนผนังเงี้ย
อ๋อ
เพราะเครื่องนี้น้ำหนักไม่เยอะครับคุณผู้ชมครับนะฮะแขวนได้นะครับ
ครับ
พี่ไปเดินไปลากสายมาจากข้างนอกเดี๋ยวต้องใช้สว่านไป
โอเคไป
เร็วๆคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยครับว่าตำแหน่งในการติดเครื่องทำน้ำอุ่นติดตรงไหนดีนะฮะโดยนิยมกันนะฮะก็จะติดด้านขวามือของฝักบัวนี่คือฝักบัวนะฮะติดด้านขวามือของฝักบัวจะได้ใช้งานง่ายพอบิดบิดบิดปุ๊บจับฝักบัวใช้งานได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่า160 เซนประมาณไหนนี่พอดีกระเบื้องเลยนะครับ อย่างนี้นี่เราติดตำแหน่งนี้แล้วก็ให้ตรงนี้เสมอกับตำแหน่งฝักบัวก็จะสวยงามดีนะฮะเดินท่ออะไรมาอ้าวสว่านพร้อมไหมเรา พร้อมโอเค
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเอาฝักบัวลงก่อนจะได้ไม่เกะกะ
มา
โอเคอ้าวพร้อม
ครับ
ได้
เฮ้ยโอ้
ปึ๊บนี่เห็นไหม
perfect
เรียบร้อยอะไรนะ
perfect
โอเค
อ่ะ
นี่เห็นไหมว่าหม้อเป็นทองแดงจริง
โอ้ตุงแดงจริงด้วยฮะ
เฮ้ยหม้อทองแดงอย่างแรงเลย
กงดี
นี่ ของดีเล่นอะไรเอาละพร้อมแล้วนะฮะเราจะทำการเดินไฟนี่เราทำการตัดรางไว้แล้วนะฮะ
พร้อมพร้อม ครับ
อันนี้คือรางนะครับรางเดินสายไฟนะต้องเอามาวัดขนาดก่อนดูว่าเอ้ยต้องยาวเท่าไหร่นะถึงจะมาที่เครื่องพอดีนะฮะอันนี้
อืม อ่า
mark ไว้เรียบร้อยแล้วตัดมาแล้วขนาดพอดีเป๊ะนะตัวรางนี้นะครับก็จะประกอบด้วยฝาครอบกับตัวที่เป็นรางที่ติดกับผนังนะก็จะมีกาวสองหน้าอยู่อย่างนี้ติดเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่โอเค
ครับ
อ่ะโอเคครับสามสายนี้สายไฟเราตัดเรียบร้อยแล้วความยาวน่าจะจำเข้าเครื่องได้พอดีเลย
อ่า ครับ
คราวนี้ต้องพึ่งพี่บาสแล้วครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่าสายไหนเป็นสายไหนบ้างนะฮะเพราะว่าจริงๆหลายๆท่านอาจจะบอกเฮ้ยดูสีไม่ได้เหรอ มันมีสามสายไงมีสายดินสายนี่สายขั้วบวกขั้วลบจะ
ครับ
ดูสีเอาแล้วกันขั้วบวกอาจจะเป็นดำเป็นขาวเป็นแดงอย่างนี้ได้ไหม อันนี้ไม่มีนี่
มันไม่แน่นอนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วแต่คนลายสายมา
คือต้องดูที่ตัวของโครงการเลยว่าเขาใช้สายสีอะไรมาเขาจะแจ้งมาแล้วครับว่าจริงๆสีสายดินนี่เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงของโครงการเขาอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ผมไม่ใช่โครงการบอกไม่ได้แต่พี่บาสเขาเจ้าของบ้านบอกไม่ได้เนี่ย
จำได้บอกแล้ว
จำได้นะ
บอกแล้ว
สายดินนี่ตัวอักษรตัวย่อว่า
G
ที่ย่อมาจาก
ground
ground แปลว่าพื้น
yeah
<laughs> โอเคแล้วมันจะมีสายที่เป็นประจุลบประจุลบนี่
<laughs> ประจุลบ
สายลบสายลบ
ลบ
ไม่ใช่ N N N
N
neutron neutron นะ neutron กลางกลางกลางอย่างนี้
neutron อ๋อครับ
แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็น line L L
L
L สายไฟ
L line
line นะสามอันนี้ต้องมี3สาย2สายก็ไม่ได้ไม่ครบ
งั้ นเดี๋ยวผมกลับไปดูซอที่บ้าน
อะไร
มีสามสายเหมือนกันเพิ่งรู้มีสายดินสาย
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็โทรมาอีกหรอก
อืม
ต่อเลยไหม
อ๋อ
อ่ะตรงตัวเครื่องนี้จะมีเขียนบอกนะว่าให้เอาสายไหนใส่ตรงไหนนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะก็จำเข้าเลยจบแค่นี้เอง โอเค เสร็จแล้ว ครับ ถ้าไม่ต่อน้ำเข้าเครื่องจะทำไง ต้มน้ำไม่ได้
อืม
เฮ้ยเขาจะโทรมาอีกไหมเนี่ย โอ้โห
ฮัลโหลครับ เหลือต่อน้ำครับโอ้ย ไม่ต้องห่วงครับไม่ดูดไฟไม่ดูดไฟไม่ดูดลูกแน่นอนโอเคนะครับ ครับ
โอ้
ห่วงอะไรนักหนา
จะต่อน้ำแล้วนี่ครับเราก็ถอดหัวฝักบัวเก่ามาป้าอ้าวถือไว้
อ่า
จากนั้นเราก็จะนำเอาสายใหม่นี้ต่อเข้าไปแทนนะฮะทำเป็นลำดับขั้นเลยแล้วกันนะฮะต่อที่เดิมนะครับ
ครับ ครับ ครับหมุน
นะฮะคุณผู้ชมนะครับหมุนนะครับ โอเคฮะ
ครับ
จากนั้นเราก็มีเกลียวนี้นะฮะเพื่อต่อเข้าไปที่
เครื่องทำน้ำอุ่น
เข้าเครื่องถ้าเกิดเข้าเรียกว่า
อิน
โอเค
ผมเด็กนอกอยู่แล้ว
สุดยอดนอกที่ไหนทางไหน
นอกเขตเทศบาล
โอเค แน่นหนาดี
เออ ปั๊บ
จากนั้นเราก็นำเอาสายยางเดิมนี่นะฮะซึ่งเป็นฝักบัวเนี่ยนะครับ
ครับ
น้ำออกมาจากเครื่องเรียกว่า
เอา
เอาจะเอา
เฮ้
เอามายังอ่ะ
เฮ้ยเรียบร้อยแม่
เอาละ
สับสวิตช์
สับแล้วนะ
เออ โอ้ น้ำเยอะ
สบาย
<laughs> อุ่น
สบายตัว
อุ่นเลย
อุ่นเลยเมื่อกี้
อุ่นเลยอุ่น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 
โอ้
ฮัลโหลครับ มา ลูกมาหน้าบ้าน
เข้ามาดิ
อ๋อทำไมไม่เปิดประตูครับเจ้าของ บ้านตรงข้ามบอก อ๋อครับครับครับเดี๋ยวไปเปิดประตูโอ๊ยทำไมคุณห่วงลูกอะไรขนาดนี้นะฮะ
ทำไมข้างบ้านต้องบอกว่าให้เป็นลูกหมาแล้ว
ก็เข้ามาสิครับครับเสร็จแล้วโอเคครับครับครับ
ก็เข้า อะไรจะให้ไปรับหน้าบ้านอีก
วุ่นวุ่นมาก
มึงเป็นเจ้าชายรัสเซียไง
ไม่รู้เป็นฝรั่งคุย
เข้ามาจะด่าให้ยับเลย
เอาให้ยับเลย
คนรัสเซียใช่ไหม
ใช่
ไอ้สโตกานอฟ
ไอ้ฝรั่งกระตอบ
ไอ้ ผีป๊อบ
ไอ้ฟันมังฮอต
ไอ้ไก่ป๊อบ
ไอ้สกอบ
ไอ้กระต๊อบ
กับกับ
กระต๊อบ
โอ้ยอะไรกันนักหนาทั้งพ่อทั้งลูกเลยพ่อก็โทรมาลูกก็เข้าบ้านไม่ได้ฝรั่งอะไรกันนักนักนัก
ไหนพี่บาสไหนคนไหนไหนเดี๋ยวโดน
เฮ้ยฮ่องเต้
อะไร
พี่ว่าฮ่องเต้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอ
รู้เรื่องดิ
ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเอาให้รู้เรื่องเลย
จะลองเหรอ
ฝรั่งใช่ไหมได้เดี๋ยวด่าภาษา
ก็
มันเข้าบ้านไปแล้ว ฝรั่ง
รัสเซีย
ขนร่วงด้วย
อาบน้ำอุ่น ห้องน้ำหมาเหรอ
เมื่อทำงานให้หมาเลย
สนับสนุนโดย ตราเพชร สร้างสรรค์เรื่องบ้านให้เป็นจริงในหนึ่งเดียว
สวัสดีครับในช่วงช่างใหญ่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องโครงสร้างรั้วครับ สวัสดีครับในช่วงช่างใหญ่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องโครงสร้างรั้วครับ โครงสร้างรั้วที่ดีนะครับวิศวกรผู้ออกแบบนะครับมีความจำเป็นจะต้องไปพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมที่จะสร้างรั้วนั้นนะครับตลอดจนถึงระดับของดินทั้งภายในและภายนอกของที่ดินนะครับว่าเกิดความแตกต่างกันหรือไม่นะครับเพื่อจะได้ออกแบบรั้วให้มีความแข็งแรงทนทานไม่ทรุดเอียงโดยง่ายนะครับรั้วชนิดแรกนะครับ คือรั้วที่สร้างอยู่บนระดับดินที่เท่ากันทั้งข้างในข้างนอกนะครับ ชนิดนี้ก่อสร้างง่ายนะครับแต่ว่า จะต้องทำฐานรากที่เป็นลักษณะของตีนเป็ดนะครับ ยื่นเข้ามาในที่ดินของเจ้าของบ้านเท่านั้นนะครับและบนฐานรากที่เป็นตีนเป็ดที่ยื่นเข้ามาเราก็จะต้องวางอยู่บนเสาเข็ม2ต้นนะครับ และรั้วชนิดนี้นะครับไม่เพียงแต่ฐานรากนะครับทั้งคานทั้งเสาและตัวผนังของรั้วทั้งหมดนะครับจะต้องอยู่บนที่ดินของเจ้าของบ้านเท่านั้นจะลุกล้ำไปข้างเคียงไม่ได้ นะครับต่อมาคล้ายๆกันนะครับกับประเภทแรกนะครับเป็นรั้วชนิดที่2นะครับแต่ว่ารั้วชนิดนี้ สร้างอยู่บนระดับดินที่เท่ากันก็จริงแต่ว่าสามารถแชร์กันทั้งในเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ พื้นที่ดินนะครับอันนี้เหมาะสำหรับที่เจ้าของบ้านที่รู้จักกันสนิทกันนะครับหรือว่าตามหมู่บ้านก็นิยมใช้กันนะครับ รั้วชนิดที่จะสร้างง่ายแล้วก็ประหยัดที่สุดเพราะว่าฐานรากเนี่ยไม่ต้องทำเป็นตีนเป็ดเหมือนประเภทแรกแล้วนะฮะจะทำอยู่บนรูปสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะสมดุลแล้วก็แต่ละฐานรากก็มีเข็มเพียงต้นเดียวนะครับ แต่ว่าการจะทำอะไรที่รั้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมการทำอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับรั้วเนี่ยต้องขออนุญาตเพื่อนบ้านด้วยนะครับเพราะว่าทรัพย์สินอันนี้เป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ รั้วชนิดต่อไปนะครับคือเป็นรั้วที่ ไปสร้างอยู่บนพื้นที่ดินที่มีความแตกต่างกันนะครับคือด้านในบ้านจะสูงกว่านะเพราะถมที่ไว้นะครับและด้านนอกเนี่ยต่ำกว่านะครับแต่ว่ารั้วชนิดนี้เนี่ยไม่ควรเกินต่างกันไม่ควรเกิน1เมตรนะครับวิศวกรเนี่ยหลังจากที่ดูพื้นที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกแบบนะครับฐานรากที่เหมาะสำหรับการสร้างรั้วประเภทนี้จะเป็นฐานรากประเภทสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับอาจจะต้องใช้เสาเข็ม 3-4 ต้นตอน1ฐานรากนะครับ หลังจากทำฐานรากที่ดีแล้วเนี่ยจะต้องมีกำแพงกันดินด้วยเพราะว่า ถ้าไม่มีกำแพงกันดินนะครับดินในส่วนที่สูงกว่านะครับก็จะทะลักตัวเองออกไปนะฮะดันตัวเองออกไปอยู่ภายนอกนะครับซึ่งจะทำให้ดินข้างในบ้านเนี่ยทรุดหมดเลยนะครับโครงสร้างรั้วแบบสุดท้ายนะครับแบบสุดท้ายเนี่ยจะเหมาะสำหรับดินที่มีการต่างระดับกันมากกว่า1เมตรขึ้นไปหรือนำไปใช้กับรั้วที่ ติดกับคลองก็ได้นะครับรั้วแบบนี้เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะฮะต้องใช้วิศวกรเป็นผู้ออกแบบเท่านั้นนะครับการออกแบบฐานรากของรั้วประเภทนี้เนี่ยเขาจะออกแบบฐานรากเป็น2แนวด้วยกันคือในแนวรั้วตลอดแนวรั้วเนี่ย1แนวนะครับแล้วก็ทำแนวพิเศษขึ้นมาเข้ามาในที่ดินเราอีก1แนวนะครับทั้งนี้นะครับ การออกแบบฐานรากเนี่ย ในแนวที่2เนี่ยเขาจะต้องสร้างเป็นคานที่เรียกว่าคาน stay ขึ้นเราอาจจะเคยได้ยินนะครับที่เรียกว่า stay เนี่ยนะครับก็คือคานดึงรั้งนะครับเพื่อทำให้รั้วเนี่ยสามารถรับน้ำหนักประเภทแรงกระแทกจากน้ำ เมื่อมีเรือวิ่งนะครับจะมีคลื่นเข้ามากระทบก็ได้นะครับแล้วนี่คือเรื่องของโครงสร้างรั้วในช่วงช่างใหญ่วันนี้ครับ
ช่วงช่างเลือกวันนี้ครับ เราจะพาไปเลือกของใช้เข้ามาใช้ในบ้านที่มีเด็กน้อยอยู่ <laughs> ไม่ใช่เด็กโตนะครับ เด็กเล็กๆที่กำลังซนวัยกำลังเริ่มคลานจนถึงเดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะโอ้โหนี่วัยอันตรายเลย ของในบ้านเหล่านี้มีอันตราย ช่วงช่างเลือกวันนี้ครับ เราจะพาไปเลือกของใช้เข้ามาใช้ในบ้านที่มีเด็กน้อยอยู่ <laughs> ไม่ใช่เด็กโตนะครับ เด็กเล็กๆที่กำลังซนวัยกำลังเริ่มคลานจนถึงเดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะโอ้โหนี่วัยอันตรายเลย ของในบ้านเหล่านี้มีอันตรายต่อเด็กมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะไปเลือกเพื่อป้องกันลูกๆของเรากัน มีอะไรบ้างไปดูเลยครับ อันตรายใกล้มือเด็กจุดแรกเลยก็คือปลั๊กไฟครับหรือว่าเต้ารับเนี่ยนะเต้ารับที่มีรูเนี่ยแหละฮะที่เด็กจะสามารถเอานิ้วแหย่เข้าไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีตัวที่ปิดรูปลั๊กไฟนะฮะก็คือตัวนี้เองนี่อันนี้เรียกว่าจุกสำหรับปิดรูปลั๊กไฟนะฮะอันนี้ทำจากพลาสติกนะครับก็จะเลือกให้เข้ากับเต้ารับในบ้านเรานะฮะเต้ารับจริงๆมันมีอยู่2แบบนะฮะก็คือมีอยู่2รูกับ3รู3รูก็คือมีสายดินด้วยนะฮะตัวนี้ เป็นจุกสำหรับ2รูนะฮะแต่ว่าจะเป็นแป้นที่ปิดรูสายดินเข้าไปด้วยก็คือสามารถใช้ได้กับทั้ง2รูแล้วก็3รูอันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนซื้อก็เลือกให้เข้ากับเต้ารับที่บ้านคุณด้วยครับ checkpoint อันตรายต่อไปของเด็กๆเลยก็คือพัดลมครับพัดลมนี่โอ้โหตัวยั่วให้แหย่เลยนะฮะเพราะว่าทั้งหมุนทั้งส่ายเลยนะฮะเรียกว่าเด็กนี่เห็นแล้วอยากจะเอานิ้วแหย่ซะเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอาของแหย่เอานิ้วแหย่อันตรายหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องป้องกันนะครับป้องกันยังไงเรามีตาข่ายคลุมพัดลมนะฮะก็วิธีการเลือกซื้อก็ดูตามขนาดพัดลมที่บ้านคุณนั่นแหละว่าขนาดเท่าไหร่นะครับมาตรฐานก็อยู่ที่16นิ้ว18นิ้วถ้าว่าเราไม่พูดถึงพัดลมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งคนคงใช้น้อยนะฮะเพราะฉะนั้น16นิ้ว18นิ้วนี้มีขายนะครับหน้าตาจะคล้ายๆหมวกคลุมอาบน้ำนะฮะก็ซื้อมาก็คลุมเข้าไปแล้วก็จะป้องกันไม่ให้เด็กเอานิ้วเนี่ยแหย่เข้าไปตามร่องตะแกรงได้ครับ จุดต่อไปที่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะฮะในบ้านก็คือเหลี่ยมมุมของเฟอร์นิเจอร์นี่ไงนี่เลยครับคมๆทั้งนั้นเลยเด็กๆวิ่งไม่ดูตาม้าตาเลือกวิ่งก็โชะ เป็นแผลเป็น เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องมีตัวป้องกันอันนี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่า โฟมหรือว่าตัวพลาสติกนะตัวยางเนี่ยนะครับสำหรับ ลบมุมของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะฮะอันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะเป็นฉากนะฮะด้านในก็จะเป็นตัวกาวสองหน้านะฮะเอาไว้ติด ตรงมุมได้อย่างนี้นะครับติดป๊าบเข้าไปอย่างนี้ติดไว้ปุ๊บเด็กวิ่งมาชนโป๊ะเด้งออกโป๊ะเด้งออกนะฮะก็อันตรายก็จะลดน้อยลงนะฮะไม่ถึงกับแตกนะครับ จุดต่อไปที่อันตรายไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือนะฮะลิ้นชักฮะนี่อาจจะนึกไม่ถึงกันลิ้นชักบางอันที่ไม่มีตัวที่ล็อกไม่ให้ลิ้นชักเนี่ยหลุดจากตัวตู้ลิ้นชักเนี่ยนะฮะอันตรายมากๆเลยเวลาเด็กๆเนี่ยเขาอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมเขาไม่มีอะไรทำเขาเดินดึงเล่นไปเรื่อยนะดึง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 แล้วหลุดพรวดลงมาทับ เด็กแบนนะครับเพราะฉะนั้นระวังครับแล้วอีกที่สำคัญที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าลิ้นชักครัวคุณนี่แหละ ใส่อะไรล่ะครับไหนจะตะกงตะเกียบอันนี้ไม่น่ากลัวส้อมมีดอีโต้ขวานไม่มีในครัวขวานเอาไว้ผ่าโครงไก่ มีดของมีคมต่างๆเนี่ยนะฮะดึงมาปุ๊บนี่ไหลมาเสียบจุบๆๆอันนี้อันตรายมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องมีตัวล็อกลิ้นชักครับไม่ให้ลิ้นชักเนี่ยหลุดจากตัวตู้ลิ้นชักได้นะฮะเด็กๆจะได้ปลอดภัยครับ ช่วงช่างเลือกครั้งหน้าฮ่องเต้และช่างประจำบ้านจะพาคุณไปเลือกอะไรติดตามให้ดีนะครับในช่วงช่างเลือก
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
คุณผู้ชมท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับบ้านนะครับไม่ว่าเล็กหรือใหญ่หรือว่ามีข้อติชมรายการช่างประจำบ้านนะฮะส่งเข้ามาในเพจของเรานะครับช่างประจำบ้าน Facebook เลยนะฮะรับรองว่าเราอยากได้ทุกความเห็นและทุกคำถามแน่นอนนะครับพบกับช่างประจำบ้านได้ทุกสัปดาห์ครับวันเสาร์เวลาบ่าย 3:30 นทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 รับชมผ่านเคเบิลหรือดาวเทียมก็ช่อง 44 นะครับวันนี้ผมพี่บาส ลูกชายเจ้าของบ้านแล้วก็ ทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีดิ
La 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 la.